สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Napat Channel ค่ะ วันนี้กิ๊กนะคะ จะมาบอกข่าวดีกับเพื่อนๆนะคะ ว่าตอนนี้กิ๊กเปิดรับสอนงานดัดวอลลุ่มแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ สามารถติดต่อมาได้ที่ Line เค ไอ เค underscore N A P A T หนึ่ง นะคะ หรือว่าลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มีคลิปวิดีโอการสอนนะคะ มันให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำผมอ่อนแอมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นผมของแม่ของพี่คนที่มาเรียนเลยนะคะ คือไปร้านไหนก็เขาไม่ทำให้เนาะ แล้วแม่เขาอยากรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผลงานของผู้เรียนจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ การเรียนนะคะ กิ๊กก็จะให้เพื่อนๆช่างนะคะ ผู้เรียนนะคะ ลงมือปฏิบัติเองทุกขั้นตอนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจงานนะคะ ที่ง่ายขึ้น แล้วก็เห็นหน้างานเห็นสภาพเส้นผมของลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจมาเรียนนะคะ ก็มาได้ที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ หรือว่าทักมาสอบถามข้อมูลก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเคสนี้กันนะคะ ผมท่านนี้นะคะ ลูกค้าทำเคมีซ้ำซ้อนนะคะ เป็นคนทำสีปิดผมขาวเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขึ้นทรงกันก่อนค่ะ เราจะทำวอลลุ่ม ต่ำๆนะคะ ตัดฟาร่าไล่ระดับชั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ อยากได้รอนเยอะก็ฟาร่าสูงๆ อยากได้รอนน้อยก็ฟาร่าต่ำๆนะคะ เมื่อเราได้ทรงผมที่ต้องการแล้วก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกนะคะ หมักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเชื่อมพันธะแกนผมทุกขั้นตอนเลยนะคะ เคสนี้นะคะ เมื่อเราเชื่อมพันธะแกนผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลงทรีทเมนต์โปรบอนเมดเพื่อเป็นรองพื้นนะคะ ค่ะ เคสนี้เราจะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรอ่อนแอนะคะ ลงไปที่ผมนะคะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ เว้นกรอบนอกไว้นะคะ กับกรอบด้านหน้าค่ะ เมื่อข้างล่างได้ความยืดหยุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงกรอบบนและกรอบด้านหน้ากันค่ะ ก่อนลงนะคะ ให้ใช้เคราตินออยล์นวดไปที่ปลายผมป้องกันการช็อตนะคะ เพราะลูกค้ารีดผมเองเป็นประจำนะคะ จากนั้นก็ลงน้ำยาเลยค่ะ ค่ะเมื่อลงน้ำยาเสร็จแล้วนะคะ เช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้ว เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกอีกหนึ่งรอบค่ะ และบำรุงเชื่อมพันธะแกนผมอีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อเราบำรุงสระผมเสร็จแล้ว จากนั้นก็มาเป่าผมลูกค้าให้แห้งสนิทกันเลยค่ะ เมื่อเป่าผมเสร็จเราก็จะมาทำการม้วนลอนกันนะคะ เคสนี้นะคะจะใช้แกนอยู่ที่ สิบหก สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของผู้เรียนนะคะ จะให้ผู้เรียนลงมือทำด้วยตนเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ผมอ่อนแอนะคะ เข้าเครื่องดัดนะคะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ แปดสิบ องศานะคะ เดินไฟ สิบห้า นาที สองรอบนะคะ จากนั้นก็รีบลบรอยนะคะ พอรีดลบรอยเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการลงน้ำยาโกกนะคะน้ำยาโกกนะคะ ผมอ่อนแอนะคะ จะลงน้ำยาโกกทิ้งไว้แค่ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ ระหว่างลงน้ำยาโกกนะคะ สามารถฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนเพื่อลดอาการสะดุ้งของน้ำยาโกกได้ด้วยนะคะ หรือสามารถใช้เชื่อมพันธะแกนผมนะคะ โมเดิร์นเพกเอ ผสมเข้าไปในน้ำยาโกกได้เลยค่ะเมื่อเราโกกผมครบเวลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวกนะคะ และบำรุงต่อด้วยสปาเคราตินของสามบวกค่ะ จากนั้นก็นำลูกค้ามาเป่าผมได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะค่ะเมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ ก็ใส่ Argan Oil ไปที่ปลายผมนะคะ จะทำให้ผมกระชับและลดความชี้ฟูของผมได้ค่ะ นี่นะคะ เคสที่อ่อนแอมากๆนะคะ ลูกค้าไปดัดร้านใหญ่ๆนะคะ เขาไม่ทำให้นะคะ เคสนี้นะคะ ถ้าใครทำได้นะคะ ผมอ่อนแอมานะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ค่ะ แค่เราวิเคราะห์ตีโจทย์ผมลูกค้าให้ออกนะคะ ว่าเราควรทำแบบไหนนะคะ ลงน้ำยาสูตรไหน บำรุงแบบไหนนะคะ ผลงานที่ออกมาได้ก็จะเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ไม่ใช่ว่า ลอนจะเด้งทุกเคสนะคะ ไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผมของลูกค้าและการวิชาวิเคราะห์เส้นผมของช่างนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนยืดดัดวอลลุ่มก็สามารถทักแชท inbox มาได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นเคสที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเคสที่สองกันเลยค่ะ เคสที่สองนะคะ ผมค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ผ่านการดัดวอลลุ่มมาหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดผมกันเลยค่ะ อันนี้เราจะทำ ลอนโคเรียเอสเพิร์มหรือลอนเกาหลีลอนเยอะๆนะคะ ขั้นตอนการตัดผมนะคะ ตัดเหมือนกันทุกทรงเลยค่ะ เพียงแค่เราจะ ตัด ไล่ชั้นผม layer สูงขึ้นไปลอนก็จะขึ้นสูงตามนะคะ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นเลยค่ะ ค่ะ การสอนของกิ๊กนะคะ ก็จะให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองเลยนะคะ แล้วก็จะบอกเทคนิคบอกวิธีการทำบอกวิธีการวิเคราะห์เส้นผมให้ทุกขั้นตอนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการม้วนลอนนะคะ เคสผมยาวผมแข็งแรงนะคะ จะม้วน จะใช้แกนอยู่ที่ขนาด ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสอง นะคะ จะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เดินไฟ ยี่สิบ นาทีนะคะ เคสนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเป่ากันเลยนะคะ ค่ะก็นะคะขั้นตอนวิดีโอกิ๊กก็บันทึกมาฝากได้เท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจมาเรียนก็สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า หรือ Line kik underscore napat หนึ่ง นะคะ หรือลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเปิดคอร์สสอนรายวันนะคะ เปิดสอนส่วนตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ